Science Swag Cat วันนี้อยู่เกม Pressure เอ้ย turgor pressure Turgor มันไม่มีความหมาย หาไม่เจอ น่าจะแปลว่าชื่อทะเลหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง Pressure ก็คือแรงกดดันความกดดัน ในในกรณีนี้น่าจะเป็นแรงดันน้ำ เอ่อ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่ะฮะ อ่าฮะ เมื่อกี้อะไรนะ หันไม่ทัน อ๋อ แบบใช้สองอัน อ๋อ หันไปนางก็จะสแกนให้อัตโนมัติเลย ปะการังชิ้นใหญ่ เป็นประเภท โคลี่ แล้วก็โคโลนี อาณานิคมใหญ่ อะไรแบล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 โอ้ยศัพท์ชีวะอย่างเยอะเลย เสียงอะไรวะ Direct Team Alpha ภารกิจของเราคือตามหาจมจมจม ตามหานักสืบสวน สืบสวนอะไรวะ นักดำน้ำที่เขามาสำรวจแล้วก็วิเคราะห์ก่อนหน้าเราอะว่าเกิดอะไรขึ้น ท่อนะมันมีอะไรหรอวะ ท่อนเหล็กชิ้นเล็กๆกระจายอยู่ที่พื้น ดูเหมือนกับว่าจะถูกตัดไป ถูกตัดด้วย Trioxide Torch พระเจ้า ประตู ประตูมาทำเหี้ยอะไรในใต้ทะเลวะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นประตู สแกน ผ่านการสแกนแล้วบอกว่ามันไม่ได้ทำมาจากซิลิโคน มึงนี่คือใต้น้ำทำไมมันมีอะไรแบบนี้ด้วยวะ พิลึกเว้ย เป็นประตูที่ถูกทำลาย มีรอยกระแทกอย่างหนัก มีรอยถูกถูกทำลาย ขอขออนุญาตแปลข้ามๆนะ คือรีบ <laughs> ค่อนข้างจะรีบนิดนึง และบางศัพท์ฉันก็ไม่รู้ด้วย ฉันทำอะไรอยู่ที่ไหน ฉันมาหาผู้คนในทะเลแล้วอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ย เชี่ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีโปสเตอร์อยู่ใต้พื้นน้ำอ่ะ สแกนไม่ได้ด้วยนะ โปสเตอร์ที่เหมือนกับว่ามันจะจิ้มแล้วก็ทะลุเข้าไปในกำแพง มีการวิเคราะห์ออกมาว่า chromatophore เหมือนกับว่าโมเลกุลแต่ละอันมัน sync เข้าหากันเหรอ เอ๊ะ ป้าย ป้ายระวังพื้นเปียกมันทำส้นตีนอะไรในใต้ทะเลวะ ใต้ทะเลไม่เปียกมั้ง มันนานจัง ป้ายเตือนพื้นเปียกทั่วไป พี่ลึกวะ เสียงอะไรเอ่ย ลืมบอกไปนี่เป็นส่วนหนึ่งของเกมแจมก็คือมันจะเป็นเหมือน challenge ให้คนที่เขาชอบสร้างเกมอินดี้ทั้งหลายทำเกมออกมาในคอนเซปต์ที่เขากำหนดมาให้ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็คือประมาณแบบวันสองวันเองอะ เออถือว่าทำออกมาได้ดีนะบรรยากาศมันขนลุกดีคือ ให้เขารู้สึกว่าแบบกูมาทำอะไรในนี้วะ แล้วไฟล์ไฟล์ที่ลงมาสำรวจได้หายไปไหน แล้วเราแบบไม่ได้เจออะไรเลย what the hell เหมือนมันมีชีวิตอยู่นะ เหมือนมันจะมีชีวิต มันเหมือนกับว่าร่างกายมนุษย์ที่มีสภาพเป็นเหมือนกับรัง รัง ไฮฟ์เหรอ อย่าบอกนะว่า ทีมสำรวจกูสภาพเป็นอย่างนี้ไปแล้ว อดีนมาเตอร์ reshape all เขาเป็นคนเปลี่ยนร่างพวกเราทั้งหมด อดีนมาเตอร์ มอน เอ้ย มาเตอร์หรือมอนสเตอร์นะ มาเตอร์ ท่านแม่ดีน ได้เปลี่ยนร่างพวกเราทั้งหมด อยู่ๆกูก็เจอคำสาปใต้ทะเลอีกแล้ว ลงทะเลมากี่ทีกูเจอคำสาปทุกรอบ โอ้ my god อุ้ยเฮียน่ากลัว โอ้ my god Hemoglobin Cluster พวกมันจะเกิดใหม่มาจาก ชิ้นส่วนของดินน้ำมัน ดินน้ำมัน แล้วดินน้ำมันมาทำอะไรใต้ดิน รูมันน่าเกลียดมากเลยอะ Oh my god สแกนสิลูก Agenti Type B มันมีสิ่งมีชีวิตปรสิตรออยู่ เพื่อรอการดูดนมจากการกัดกินของพระเจ้า ดูดนมกูว่าไม่น่าใช่นะ แปลไม่ค่อยจะถูกเลย suckle น่าจะแปลว่าดูดกินมากกว่า เหมือนกัน My God ใต้ดิน ใต้น้ำ ลงไปหาความมืดมิด นี่แหละความน่ากลัวที่สุดแล้วล่ะ จะตามลูกโป่งไปนะ เอ้ย ฟองอากาศ บับเบิ้ล เชี่ย เชี่ย โอ้ my god เด็กทารก โอ้ย กูกลัว จอกูก็คือค้างยาวๆเลย เกมมันต้องการไอ้นี่แน่เลยอะ นี่คือปีศาจที่พระเจ้าทอดทิ้งอะไรประมาณนั้น เอาจอกูพังแล้ว จอกูพัง เรียบร้อย สถานการณ์ฉุกเฉิน ทีมอัลฟาตอนนี้ ได้ตัวจับอะไรบางอย่างได้ที่จุด ตึ๊ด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  เอากูอ่านไม่ทัน ให้รีบติดต่อฐานที่ใกล้ที่สุดเมื่อกี้อ่านทันได้แค่นั้น แล้วก็ขึ้นเครดิต โอเค มันสั้นมาก แต่เท่าที่จับใจความได้ก็คือ ทีมสำรวจ ทีมสำรวจก่อนหน้านั้น ถูกแปลงกลายเป็นก้อนดิน แบบไอ้ที่เราเห็นแล้ว ก้อนสี่เหลี่ยม และเราก็กำลังจะถูกแปลงเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน สิ่งที่เราเจอก็คือ ปีศาจ ปีศาจที่พยายามทำตัวเหมือนพระเจ้าหรอมั้ง ที่เกิดใหม่อยู่ใต้ท้องทะเล ใครที่ไปเจอก็จะถูกแปลงให้กลายเป็นคน ให้คนกลายเป็นก้อนเนื้อ เพื่อที่จะรอวันที่จะเกิดใหม่ เท่าที่ฉันเดาได้ เพราะนางใช้คำว่า God ก็คือ อาจจะเป็นพระเจ้าจริงๆ อาจจะเป็นพระเจ้าในรูปร่างที่แบบเละๆหน่อย แล้วก็นางใช้เป็นความผสม แบบภาพหรือว่าดินน้ำมันให้มันดูหลอนกว่าเดิม ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่มีจัมป์สแกร์ไม่มีอะไร Press escape to exit เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย